กดไลค์กดแชร์ให้โบ แฟมิลี่หน่อยนะคะอยากกินลาบเป็ดลาบไก่ก็มีขายตลอด24 ชั่วโมง
ค่ะตอนม่วนขายนี่ขายตลอด24ชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้อง
ขาย อยากเป็ดก็
สวัสดีค่ะ
ค่ะยายสุพีนะคะสวนยายสุพีค่ะมีผักหมดทุกอย่างเลยนะคะ
อยู่กับช่องโบ แฟมิลี่นะคะวันนี้มื้อนี้มาเยี่ยม มาชม มื้อนี้เปิดโตอยู่สวนผักค่ะแต่ว่าสิเปิดราคาควายมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายค่ะ หลังจากที่เคยมาทายมาเยี่ยมมาชม อีแม่เนาะ
จ้าจ้า
หลายเดือนเติบเนาะ
3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ค่ะแม่สุพี พิกัดบ้านโนนข่า ตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อันนี้คือเป็นแปลงผักบ่แม่
แม่นแม่นมีเบิดทุกผัก
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิไปเบิ่งควายค่ะพี่น้อง
มีเบิดทุกผัก
ค่ะ
ผักบรอกโคลีก็มีกะหล่ำห่อก็มีผักกาดห่อก็มีตีนหมีก็มี
ค่ะ
ผักคะน้าก็มี ผักกาดดอกก็มีมีเบิดทุกผัก
ค่ะคันสนใจก็ใกล้สิเก็บแล้วบ่แม่
ใกล้แล้วใกล้แล้วกินอันแล้วก็มีผุนทั้งผุนก็มีแต่ผุน
ค่ะ
กินแล้ว
ผู้ใดอยู่ใกล้สนใจก็
แมนมีเบิดมีผุนซี่หอมซี่บ่หอมสลอกสลัดมีเบิด
ค่ะขอเบอร์แม่หน่อยค่ะ
062-021-8262
062-021-8262 นะคะ
8262 ค่ะ
มื้อนี้
สนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะมีผักกล้วยก็สิเปิดราคาค่ะมื้อนี้
ค่ะถ้าฟังเบิ่งราคาค่ะ
สนใจอยากหยังก็มีค่ะมีเป็ดมีไก่ได้มีปลาพร้อมค่ะ
ว่า พี่น้องมาเยี่ยมมาส้มกะสิขาสู่กินเนาะ
จ้าจ้าจ้า
มาหอดมาเถิงเนาะ
จ้า
เก็บผักให้พร้อมค่ะผู้ใดมาซื้อควายบาทนี้
แม่น
ไปรับส้ม ควายเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ไปค่ะไปพอกัน นี่คือ
140
เจ้าแดนเนาะ
แดนดิน
แดนดินเป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่ลูกเพิ่นก็มีแล้วค่ะคลอดแล้ว
มีหญิงเบิด
คลอดแล้วจักแม่ล่ะค่ะ
สองสอง
สองแม่แล้ว
สองแม่ อยู่ทางพุ่น
สิมีเปิดราคาจะโคมค่ะมื้อนี้
โคมหนึ่งกับสาวซ้ำหน่อย จ้าจ้า
ไม่ตัวเดียวค่ะพี่น้อง ให้อีแม่ใส่เสียงเต็มที่แน่มื้อนี้ค่ะ
เสียงดังอยู่ค่ะคนมักเสียงดัง พูดดังฟังเพราะนะคะ
<laughs> พูดจาดีค่ะอีแม่เพิ่นคนเมาหนัวหัวมวนนะคะ อัน พ่อพันธุ์ตัวนี้ข้อสองอ่องเนาะ
จ้าจ้า
เอื้อบักเผาใหญ่
ไง
กำไรหนาหลังค่ะ นี่ ขาเพิ่นขาแข้งใหญ่ค่ะ
ได้3 ขวบ
อายุ3 ขวบพอดีบ่แม่
3 ขวบ
ค่ะ
ใหญ่นะ อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆแดด
<laughs> มือกล่องเตะต่อใหม่
อยู่ดีๆอย่าตื่นนะ
โบ แฟมิลี่นะคะอยู่กับช่องโบแฟมิลี่
อยู่ดีๆค่ะอยู่ดีๆ
ค่ะ นี่
อยู่ดีๆ
ตัวนี้บ่เปิดบ่พ่อพันธุ์นี่
ย่างอยู่ อัน ย่างสิใหญ่ไปไหนยังดูดีอยู่
ค่ะ
คือโอเคอยู่นะอัน
ค่ะ
ให้ลูกมากก็คือ งามอยู่
จ้ะ ก็ค้างส่งถ่าย จับเพิ่นไว้นี่แม่ จับเพิ่นไว้เอาหนาไปทางเถียง อ๋อ หัวเย็นกลนกลนถ่ายม่วนดีอยู่ค่ะพี่น้อง หนังหนาซาใหญ่ค่ะ
หนังหนาเหลี่ยมยุบ
ค่ะถือโอกาสมาอัปเดต คอกแม่พี่ อีกคอกหนึ่งค่ะคอกควายงามแบบบานๆแต่บ่ธรรมดาคือเก่าค่ะมื้อนี้ ฝากไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจ สุขุสุขคนสุหมองสุบอนนำเด้อค่ะ กับสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อค่ะ ทั่วโลกเด้อค่ะ พี่น้องจังหวัดอื่นนะคะ
อยากมาส้มกับมาส้มด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่น้องเขามารับส้มค่ะช่องโบแฟมิลี่
ตัวนี้อันสิเปิดราคา
ตัวนี้เป็นควายแม่สาวบ่แม่
แม่นเดี๋ยวปีปลาย
ปีจักเดือน
กุมภาจังสิไร2 ปี
อ๋อ
วันที่25 กุมภา
ประมาณปี8 เดือนบ่
8
ปี7 เดือนกว่า
แม่น
นี่ค่ะตาแต้มแก้มจ้ำ ขวัญดีอยู่ค่ะ ขวัญอยู่หางคิ้วค่ะทั้งหน้า ขวัญเจรจาค้าขายคล่องค่ะนี่ เอื้อกบักพร้าว ขาวดีค่ะ อ่องข้อ3อ่องผูกโบเด้อค่ะนี่ตัวนี้ ขาขาวถุงขาวขาวค่ะ เปิดไปหลายปานใดแม่ตัวเนี้ย
ตัวนี่ว่านี่ละ65
65พ่อใหญ่เพิ่นบัดเพิ่นไปใส่ละ
บ่เลย จักแม่นวาดบ่วาด
เห็นเพิ่นวัดกลุ่มวัดอยู่บางหันนะ
วาดแล้วก็ฟ้าไปโหดบักหมู
ค่ะ แต่ว่าเพียงเอิกหนูค่ะพี่น้อง
โหดสวน ใหญ่งามอยู่
เพียงเอิกหนูก็สิประมาณ120แล้วละ120บวกละ
มันหลายแม่
ค่ะมึงก็ค้างส่วนตายเพิ่น รับประกันดากเนาะดากดองเนาะ <laughs> รับประกันดอกด่าง <laughs> ดากดองเถอะวะ
ดองดอกดังรับประกันหูเลย
ค่ะ
กินง่ายอยู่ง่าย
คนละ
เพิ่นนี่ บ่ได้มีการกินมีหยังก็กิน มีห้ามก็กินห้าม
นี่ ขนาดแม่เพิ่นเลี้ยงหลายโตเนาะ ถือว่าเพิ่น
มื้อใดห้ามได้ก็ได้กินห้าม
เจ้าเนื้อดีอยู่ แข้งขายาวเป็นตาสูงตาใหญ่ไปหนาอยู่ค่ะ แม่พันธุ์ในอนาคตแหละ ค่ะผ่านไป แม่สาวน้อยผักกาด
กะหล่ำกะหล่ำ
โอกะหล่ำ ไป เมืองโตต่อไปค่ะ ตัวนี้กับแม่สาวน้อยคือกัน
แม่สาวน้อยเป็นน้องสามมือ นี่น้องใหม่ เป็นสาวแล้วคือกัน
ตัวนี้
ตาแต้มแก้มจ้ำ
จ้า
จ้ำสอง
ข้อสามอ่อง
จ้ำสองแก้ม
เลิกบักเผางาม
ตัวนี้สิเอา
ขาแข็งดี
ไว้เป็นแม่พันธุ์
ตัวนี้บ่เปิดบ่
ตัวนี้ว่าเปิดเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เบิง
โอ้ยเสียดายพี่น้อง
มันหลายสาว คุณดูเพิ่นน้ำใส น้ำใสเอ้ย
นะพี่น้อง
นี่น้องน้ำใส
นี่น้องน้ำใสค่ะเกิดได้จักมือแล้วแม่
วันที่16ก็เลย2 เดือน
วันที่16ได้2 เดือน
วันนี้วันที่11
ป้าที่โทคือต่างแต่วันนี้ หนูมาเบิ่งมือเกิดเดินคือจังโวจังสี
เป็นสาวแล้วน้องน้ำใส
ข้าวเดียว มุนลุนอยู่พี่น้อง เบิ่งตัวนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ตัวนี้สิเปิดราคา
แมน
ความสูงมันเท่าไหร่แม่
140
140บวกเนาะ
แมน
แข้งขาดีเล็บดีอยู่ค่ะ เล็บจิกเล็บเพียงกันดีค่ะนี่ บ่เคยเป็นโรค
บ่ ฮู้
หูค่ะ หนังหนาซาใหญ่ สูง
สูง140
อายุเพิ่นจักปีแม่
อายุ
ได้ลูกจักโต
ลูกก็5-6 ตัวนี่ล่ะ
จ้ะ ก็ถือว่าบ่แม่นถึงว่าแม่เฒ่าดอกเนาะ
โอ้ยกำลังอันนี้ล่ะกำลังให้ลูกงาม
กำลังงาม ค่ะ
ตัวนั้นจะเป็นแม่สาวความก็ได้ลูกหนึ่งนั่น
คันแม่นอายุก็สิอยู่ประมาณ7-8 ปีเนาะ8 ปีเนาะ
ถ้าเป็นคนนี่ก็ กำลังงาม
ค่ะค่ะ เพิ่นให้ลูกละ หา6 โตค่ะพี่น้อง
ให้ลูกงามนั่นน้องน้ำใสเฮ็ดบุญดุลอยู่ได้นั่น
จ้ะนั่นมึงหน้าตาลูกเพิ่น มื้อนี้คือสิเปิดราคา ความสูงเพิ่นอยู่ที่140บวกค่ะบาทนี้ เทิงแม่เทิงลูก ลูกได้2 เดือน
แม่น
สำหรับพี่น้องมองหาแม่บอกไปประจำคอกอะ ถือว่า ใส่ได้นะคะงามเลย บ่เสีย บ่ผิดหวังนะคะบ่ผิดหวัง อยากไปทับพอดีๆกะ เตรียมเลยค่ะเพราะว่าลูกเพิ่น2 เดือนแล้วซื้อไปก็คือ
แม่นเพราะว่าเมื่อวานนี่คืนนะเมื่อวานนี่
หา พอดีๆมาทับเลยค่ะ
เมื่อวานนี่คืนแล้วเพราะว่ามันจะได้2
เหมาะเลย
เดือนแล้ว
โอ้ขึ้นนะบ่แม่
คืนแล้วเมื่อวานนี่
โอ้
น้ำย่อยอยู่เบิดมือ
อืม
ก็เลยว่าที่เปิดก็เลยบ่อยากให้เดือนดินทับนะ
เพิ่นให้ลูกดีบ่แม่
ให้ลูกดีให้ลูกงามเบิด
ทุกโตเลย
แม่น
แล้วก็ทุกปี
ให้สู้ปี
หัวปีถ่ายปี สอง
ลูกแรกเธอกะ ได้70,000ลูกสองได้71,000สมัยนั้น
ค่ะ
สมัย3-4 ปีก่อนนั้น
ขายส่วงอายุจักปีลูกเพิ่น
ลูก
ส่วนมากออกแต่แม่บ่ ลูกเพิ่น
ช่วงก่อนนั่นได้ตะถึก มาแต่นี้มานี่มีตั้งแต่แม่นี่
ค่ะ
2 3 4 4แม่เด้อนะ
เหมาะเลยพี่น้อง แม่สิว่าร้ายเป็นไรล่ะแม่
นี่เนาะ เว้าพอดีพองาม มาหอดมาถึง ก็ว่าไว้อยู่ 200,000
ค่ะ ค่ะ
มาหอดมาถึงกันต่อรองกันได้นะคะ
ค่ะ บ่กินข้าวคำเดียว
มากินข้าวคำเดียวคนเว้าจวดแต่ว่าใจดีค่ะ
นี่ สวดสวดนะคะพี่น้อง มีไงพี่
ใจค่ะ
ไผก็ขึ้นหอดได้นี่
มีข้วยมีผักอยากหยังมีให้กินค่ะ
ค่ะเก็บให้เลยฟรี
มีผักมีปลามีเป็ดมีไก่
ค่ะ
มีควายน้อย
เศรษฐกิจพอเพียงอยู่หมองนี้ล่ะค่ะ
<laughs> หรือมีพ่อได้กินอยู่
ส่วนมากสิบ่ได้ซื้อเลยมีครบ
บ่ กบก็มีปลาก็มี
ได้ซื้อแน่แต่ชูรสกับน้ำปลา
น้ำปลาสู้ก็บ่ได้ซื้อไปกดของ
<laughs>
ไปกดบัตรบ่อึดบ่แม่นห่านค่ะ
อ่ะ20 คะแนนนะคะ
จ้า
200 คะแนนค่ะพี่น้อง ต่อรองได้ ให้ลูกงามแล้วล่ะเรื่องให้ลูกงาม เหมาะเลยค่ะ เพิ่นกำลัง
บ่มีจอยมีผอมกำลัง
สิเป็น
บ่ให้อึดให้อยาก
น้ำออก กำลัง มดลูกกำลังดีแล้ว ลูกได้2 เดือนพร้อมที่ผสมแล้วค่ะพี่น้อง
พร้อมแล้ว
นี่ เบิ่งลูกเพิ่นก่อนบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตัวแม่นะคะ อายุ2 เดือน
น้องน้ำใสค่ะ
น้องน้ำใส คุณแม่สิริพรค่ะนี่
ออกฝนตกพฤศจิกาก็ได้ตั้งชื่อน้ำใส
หย่อนเสียงหนูเหวียนมาทางนี้ก่อน
อยู่ดีๆเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังลูก
ให้พี่น้องเบิ่งคักๆหาเพิ่นอยู่ไกลเนาะ บัดเทื่อพี่น้อง
สนใจติดต่อได้เลยค่ะ
มันหาพี่น้องเฮาอยู่ไกลส่งอยู่แม่
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลกะ มาส้มเบิง
ค่าอยู่ไกลบัดหาเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นว่าไปส่งโลด
โอ้ยส่งจิจักข้างไปหน่อยย่านโควิด
จังโทรคุยกันเนาะ
จังเจ้าคุยกันจะมาหอดมาถึงกันบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
โอ้
นั่นลูกเพิ่นไปดีอีกล่ะ ลูกเพิ่นใหญ่ยาวแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สูงเมตรล่ะ
โอ้ได้ เป็นหยังจังว่าอย่าปล่อยอย่าอันนี้มันหลายแม่แล้ว
จ้า
เมื่อย น้ำหัวน้ำสวนน้ำควายน้ำงัว
ค่ะ พูดล่ะลูกเพิ่น
มันก็สิออกอีกเป็นนาเรื่อยอยู่
ค่ะ
พอพันก็มีทั้งผุ่นกับบอกไม่ไม่อยู่
เปิดนางเอกของคอกเลยค่ะมื้อนี้ กับแม่สาวหน่อยตัวนั้นละพี่น้อง
สนใจก็มาผู้อยู่ไกลก็เห็นน่ะก็มาส้มเบิ่งก็ได้
ค่ะ อ่ะ งามแล้วล่ะค่ะเรื่องงาม200,200คะแนนค่ะ กับพอฟังอยู่เนาะค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ ข่วยกับแพงอยู่ได้ค่ะพี่น้อง หุ่นห้อยเพิ่นก็ยาวค่ะ2 เมตรกว่า
2 เมตรตัวอยู่ ความสูง140
ค่ะ140นี่คือรับประกันเนาะ
แน่นอนเลยวัดเบิ่งนะบางหัน
ค่ะ ลูกเพิ่นงามลูกเพิ่นกับอนาคตแม่พันธุ์แห่งสีสูงกว่าแม่บ่จักลูก
คนรุ่นเท่าไรนั่นน้องน้ำใสนั่น
เป็นลูกของเจ้า แดนดินบางหันล่ะค่ะ ตัวแรกนั่น
นั่นกัน ลูกเด็กของแดนดินนั่นผู้ที่สองน้ำหวานนั่น
ค่ะมาเบิ่งตัวที่สองของเพิ่นลูกแดนดินค่ะ
ตัวนี้บ้านในเดือน ตัวนี้อัน ตัวนี้วันที่23จังจะได้เดือน
เพิ่นชื่อว่าจังไดแม่
เพิ่นนี่ซื้อผักกาด ปลูกแต่สวนก็ได้ตั้งซื้อ
มีแต่ผัก
ผักซื้ออันนี้ละไป
ตาแต้มแก้มจ้ำค่ะพี่น้อง ขาแข็งใหญ่ เล็บ งามค่ะเล็บเพียงกันดี ลูกเพิ่นกำลังกินนมค่ะลูกออกได้จักมื้อแล้วแม่
ออกวันที่23
บ่ทันพอเดือน
บ่ วันที่23จังจะได้เดือน ลูกเพิ่นก็เลื่อมยกๆจะได้นั่น
งามแบบเดียวกันกับตัวนั้นละ
เพิ่นนั่นก็ฝรั่งดองนั่น
ตัวนั้นออกมาที่แรกกับแบบนี้แหละค่ะพี่น้องบัดนี้เพิ่นซัดขึ้นข้าวเดียว
จะคือ
จัก ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นหา6 เดือนหิงสิคัก
ว่าอันหนามมาไว้ให้กินกินหนามย่ำคืนให้เพิ่น
พุ่นล่ะ กำไรหนาล้างมีแต่หน่อยเลยตัวนี้ สอดพ่อเพิ่นกำไรหนาล้างมีชัดเจน ถ้ามีกำไรหนาล้างนี้ ดีค่ะพี่น้อง ขายกะ ราคาแพงตัวคันควายมีกำไรหนาหลัง เป็นสอด สายพันธุ์นะสอดควายใหญ่อยู่เกตควายใหญ่
พ่อเพิ่นก็ว่าสายพันธุ์เนาะสายพันธุ์มาแต่บันผู้พุ่น
ค่ะ พอเพิ่นนั่นสมของพ่อย้อยเนาะ ตอนนี้ฟาร์มเพิ่นก็ใหญ่แล้วพ่อย้อย
ก็ซื้อรังของเพิ่นอยู่เนาะสมัยตะกี้
ค่ะอำเภอพิบูลเฮา
3-4 ปีก็มีแต่ย้อยนั่นล่ะ
จ้ะ
มาสมแถวนี่
มีโอกาสหนูก็สิไปถ่ายเพิ่นอยู่ดอก
อยู่แถวบันผู้
ตัวนี้บ่ได้เปิดเนาะแม่เนาะ
บ่เพิ่นความก็ได้ลูกนึงให้เบิ่งอีกหั่นน่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเปิดแม่ใหญ่ไป
ให้เบิ่งอีกเบิ่งเกิน เปิดแม่ใหญ่กับแม่สาวหน่อยกะลำฮ้อนั่นน่ะ
ค่ะ พูดละค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง ให้ลูกดี
ตัดผมมาไม่ลำจน <laughs> ตัดผมมาให้มันบ่มีใหญ่ <laughs>
<laughs> มันเป็นส่งเองวะ
พายสิไปตัด <laughs> นั่นคือตัดผมมาแต่ประสาน
ฝุ่นละ
นั่น ว่าในท้องเดือนแม่นบ่ล่ะคืออยู่
ค่ะ สุดท้ายนี้แม่บอกพิกัดบอกเบอร์เพิ่นอีกแน่ค่ะเพื่อ
จ้าเมียสุพี่บ้านนู้นค่ะ
ค่ะ
บันนี้ล่ะน้องหัวงัวนี่ล่ะคันไผอยู่ไกลอยู่ไกลก็มา
นนคาพิกัดน้องงัว
แมน
อำเภอพิบูล
อำเภอพิบูลนี่แหละจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะตำบลโพสี
แมนโทรศัพท์กันนี่ล่ะ 062-021-8262 เลยค่ะเด้อ
จ้า
คันไผสนใจก็ติดต่อ
ค่ะ
อยากไล่พักไล่หยังก็ติดต่อก็ได้
24 ชั่วโมงอยู่บ่
แม่น
สะดวกยามใดแม่เทื่อบ่อยู่
สะดวกงามสะดวก
ส่วนมาก <laughs> สะดวกตอนเที่ยงบ่หรือจังใด
สะดวกกันตอนเที่ยงๆนี่ละ
ส่วนมาก เนาะ ยามพักเที่ยง
ใครอยากกินลาบเป็ดลาบไก่ก็มีขายตลอด24 ชั่วโมง
ค่ะตอนม่วนขายนี่ขายตลอด24 ชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้อง
ขาย อยากเป็ดก็มีเป็ดกาไก่
ค่ะสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปเนาะแม่เนาะ
จ้าสวัสดีนะคะเด้อ
ค่ะขอบคุณอีแม่มาถ่ายทำค่ะ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้โบแฟมิลี่หน่อยนะคะ
ฝากติดตามของแม่พี่น้ำค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ไปวันนี้